สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มีคลิปมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สำหรับจุดนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งที่สำหรับเมืองเตรวิโซนะคะทุกคน แต่สำหรับพวกเราก็คือ ไม่ได้ตั้งใจมาจุดนี้ แต่ว่าจะมาอำเภอก็เลยได้มาพบเห็นจุดสำคัญตรงนี้ก็คือบรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน จริงๆก็เข้ามาเมืองเนี้ยบ่อยมากเลย แต่ไม่เคยมา จุดนี้เลย วันนี้ก็ถือโอกาสได้แวะเข้ามาก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ รอบๆตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ จะมีแม่น้ำไหลผ่านเมือง ตรงนี้ซึ่งน้ำก็วันนี้ก็ค่อนข้างไหลแรงเหมือนกันนะคะทุกคน บางทีก็จะมีน้องเป็ดน้อยทั้งนกเป็ดน้ำแล้วก็เป็ด ออกมาหาอาหารตรงนี้นะคะ แต่สำหรับวันนี้น้ำค่อนข้างจะไหลแรงนะคะ เราก็เลยจะไม่ค่อยเห็นเป็ดมาเท่าไหร่ เป็ดน้อยออกมาหากิน บรรยากาศเมืองเขาก็จะล้อมรอบไปด้วยน้ำเหมือนกันนะ ร่มรื่นมากเลย บรรยากาศร่มรื่นมากเลยทุกคน เราก็เดินทางมาถึงเมื่อคืนนะคะ มา มาที่นี่หลายรอบแล้วแต่ไม่เคยมาถึงจุดนี้เลย ไม่เคยเดินมาถึงจุดนี้เลย อากาศวันนี้ก็ ค่อนข้างร้อน มากๆเลย เตรวิโซก็เป็นเมืองเก่า อีกหนึ่งเมืองนะคะ มีคนมาตกปลาด้วย มีคนมาตกปลาด้วยทุกคน ฝั่งนู้นก็จะมีตลาดนัด ตลาดนัดวันเสาร์ Ce asta?
Stai.
อืม Câte ani a? โอ้ อันนี้เป็น เดี๋ยวเราค่อยไปหาข้อมูลอีกทีนะคะทุกคนว่าคืออะไร คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นน้ำพุนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้เปิดน้ำสวยงามมากเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นประตูเหล็กโบราณนะคะทุกคน ซึ่งก็มีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปีนะคะ สมัยก่อนเมื่อประมาณ ห้าร้อย กว่าปีที่แล้วนะคะ เมืองนี้ก็ไม่ได้เป็นเมืองที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นในเมืองเขาก็จะล้อมรอบไปด้วยกำแพงด้านนู้นนะคะ ก็จะมีกำแพง ล้อมรอบไปด้วยกำแพง แล้วก็ข้างกำแพงก็จะมีคลองน้ำล้อมรอบเมืองเลย เพื่อป้องกัน เอ่อ ขโมยหรือป้องกันคนนอกเข้ามาใน เอ่อ ในเมืองของเขา เพราะว่าสมัย ห้าร้อย ปีที่แล้วก็จะไม่ค่อยมีบ้านเยอะขนาดนี้ ก็จะเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งข้าวอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ภายในเมืองเขาก็จะมีการป้องกันอันตรายโดยการมีกำแพงแล้วก็มีประตูเมืองเพื่อป้องกันขโมยต่างๆนะคะทุกคน นี่ในนี้ก็จะเขียนไว้ว่า เอ่อ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ ห้าร้อย ปี ในนี้ก็จะระบุไว้ว่าประตูเหล็กชนิดนี้เอาไว้ปิดประตูตรงอุโมงค์ตรงน้ำนั้นเพื่อป้องกันเรือต่างๆเข้ามาภายใน ในเมืองเตรวิโซ ในสมัยทศวรรษที่ สิบหก นะคะ ในนี้เขียนไว้ว่าทศวรรษที่ สิบหก ค่ะทุกคนไปถ่ายฝั่ง ไปถ่ายฝั่งนู้นบ้างนะคะทุกคน
Ma qua fai l'ombra e stai
โอ้โห
Daniel?
เพชรเยเออตา
Stai Sai cos'è io stai?
ข้างบนนั้นก็คือกำแพงเมืองนะคะทุกคน แล้วไหลเข้าไปผ่าน เมือง นี่บรรยากาศในเมืองอู้ร่มรื่นร่มเย็นมากเลยน้ำ เย็นสบายเลย น้ำเย็นมากเลยทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศเมืองเขานะคะ เสียวโทรศัพท์หล่นจัง มีคนมาตกปลาด้วย มีคนมาตกปลาด้วย บรรยากาศวันนี้ก็อากาศร้อนนะคะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ร้อนอบอ้าว แต่ว่าจะร้อนแดดมากกว่า สมมติว่าเราเดินแล้วก็ไปอยู่ใต้ร่มไม้ก็จะรู้สึกเย็นสบาย แต่ถ้าอยู่กลางแดดก็คือนั่นแหละ แดดแผดเผาเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆไปด้วยมุมนี้นะคะ มุมน้ำไหลนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ